ต้นอ้อยนี้จะเป็น ในพิธีนะครับต้องเอาออกก่อนนะครับเดี๋ยวเจ๊ของเราจะกินนะครับ มาแล้วนะครับผมทีมเจ้าบ่าวนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับผม นะครับตอนนี้นะครับ ทาง เจ้าบ่าวนะครับผมก็ เตรียมตัวนะครับเตรียมตัว แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะครับ ได้เลิกได้ยามก็จะ พา น้องช้างของเรานะครับผม นำขบวนเข้าไปที่บ้านเจ้าสาวนะครับ วันนี้เราก็ได้มางานสีชมพูนะครับ นางเอกของเรานะครับผมคำหมื่นนะครับ นี่ก็คือทีมเจ้าบ่าวนะครับ ต้นอ้อยนี้จะเป็น ในพิธีนะครับต้องเอาออกก่อนนะครับเดี๋ยวเจ๊ของเราจะกินนะครับ เพราะว่า ช้างกับอ้อยนี่มันของคู่กันนะครับ ตอนนี้เก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะครับ ตอนนี้ก็เก็บภาพไปเรื่อยๆอยู่นะครับตอนนี้นะครับ ก็ เก็บภาพบรรยากาศ เก็บภาพสวยๆนะครับ ไว้เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับทางเจ้าภาพนะครับ เราก็เจ๊ของเรานี้มั่นใจนะครับ นิ่ง ก็เป็นงานสุดๆเลยนะครับ วันนี้งานสีชมพูนะครับผมกามเทพของเรานะครับ ได้ทำหน้าที่ ตอนนี้ยังรอเวลาอยู่นะครับยังรอเลิกรอเวลาอยู่นะครับ นี่เราก็ยืนอยู่ข้างทางนะครับ เรานี้เราเป็นทีมเจ้าบ่าวนะครับเราทีมเจ้าบ่าวแล้วเราก็จะ เดินขบวนเข้าไปด้านในนะครับ เราอยู่ที่บ้านหนองควาย ตำบลทุ่งหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายนะครับ ตอนนี้ได้ใกล้จะได้เลิกแล้วนะครับผม เราจะหาทางขึ้นก่อนนะครับ หาให้ทางขึ้นให้เจ้าบ่าวขึ้นช้างนะครับ ต้องให้เจ้าบ่าวขึ้นข้างรถนะครับผมขึ้นกระบะรถนะครับถึงจะขึ้นได้นะครับ ตอนนี้ขึ้นได้แล้วนะครับผมเจ้าบ่าวขึ้นแล้วนะครับ
ขนาดไปทาง ตั้งข้างหน้าแม่เดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งข้างหน้ามาตั้งขบวนขนาดเลยครับตั้งข้างหน้าแม่
นี่นะครับ บ้านหนองควายตำบลทุ่งหลวง อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายนะครับผมวันนี้นะครับ ขบวนของเราได้มาเป็นเกียรติในงานนะครับ
แต่มันมีเจ้าของอยู่แล้วเนาะ
มาแล้วนะครับผมทีมเจ้าบ่าวนะครับ
สาวกันบ้าแท้ล่ะ มันลองก็ได้เดินก่อนได้
มาแล้วครับผม กามเทพของเรานะครับผมส่งความสุขส่งความรักนะครับ
ถ้าจะขี่ช้างต้องมาแถวห้วยงูนะลูกนะ
ลูกข่อยจนมาแม่มาเอาอีพ่อเนี่ยเอาไปท่านหอดเวลาว่า
เตรียมรับยัก
วันนี้ฉายเดี่ยวเลยนะครับผมวันนี้นางเอกของเรา ออกงาน ออกงานเดี่ยวเลยนะครับ นี่ก็เดินขบวนนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผม จะถึงบ้านเจ้าสาวนะครับ ระยะทางก็สี่สิบเมตรนะครับไม่ไกลนะครับ การมาเทพของเรานิ่งเลยนะครับ ผมนิ่งเลยนะครับ มาส่งเสร็จแล้วก็ยืนรอนะครับ ผมยืนรอถ่ายรูปไม่กับ
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ ว่าวันนี้นะครับทั้งสองครอบครัวได้เป็นทองแผ่นเดียวกันนะครับโดยมีจำนวนเงิน หนึ่งล้านบาท พร้อมด้วยทองคำอีกสิบบาทนะครับพร้อมด้วยโฉนดที่ดินนะครับอีกสองไร่นะครับมอบเป็นของขวัญ แก่คู่บ่าวสาวโดยทางคุณพ่อคุณแม่ทางเจ้าบ่าวนะครับผม พี่น้องนะครับ ตอนนี้ได้ตรวจสอบสินสอดทองมั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมขอเสียงชัยโยจากพี่น้อง อที่ผู้มีเกียรติที่มาในวันนี้ขึ้นสามครั้งนะครับพร้อมกันนะครับใช่ ใช่ ใช่
วันนี้นะครับ ผมมาส่งความสุขส่งความรักนะครับ ผมขอให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะครับ ผมอยู่ ถือยอด ทองกระบองยอดเพชรไปนานๆนะครับ รักกันจนแก่เฒ่านะครับ วันนี้ได้มีสัตว์มงคลมา ร่วมงานร่วมพิธีนะครับ ผมก็ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ รักกันชั่วนิรันดร์นะครับ ผมแล้วก็มีความสุขทั้งครอบครัวนะครับ โดยที่มีเจ้า โดยโดยที่มีกามเทพตัวอ้วนนะครับ มาส่งความรักนะครับ ผมอุดมสมบูรณ์นะครับ ผม ทั้งทรัพย์สินเงินทองแล้วก็
ครับ อันดับต่อไปจะได้ไปจูงเจ้าสาวนะครับออกมาเข้าสู่พิธีบายศรีสู่ขวัญเป็นอันดับต่อไปนะครับ
ทั้งเรื่องครอบครัวนะครับขอให้มีความสุขความเจริญมากๆเลยนะครับ
เอาผู้งามๆเด้อ เอาผู้ที่มันที่ไม้ไว้เด้อ
อืมครับผม ให้บริการถ่ายรูปก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะกลับนะครับ เพราะว่าเรามาถึงแล้ว
เจ้าบ่าวกับแม่นท่าของเฮาน่ะเพิ่นจูงออกมาน่ะแม่นที่ตัวมันหมายไว้บ่คันบ่แม่นให้เพิ่นเอาไปคืนเพิ่นก็ให้เอามาเติมเด้อ
บางคนก็อยากจะเก็บภาพเก็บรูปสวยๆนะครับ
ถ้าเบิ่งให้ดีแม่นผู้เฮามันเฮาหมายไว้บ่
ด้านในก็จะทำพิธีนะครับผมด้านในก็ทำพิธีนะครับ มีเวที ดนตรีคอนเสิร์ตด้วยนะครับผม หลังจากที่ ทำพิธีเสร็จนะครับผม ทำพิธีเสร็จเราก็จะพาคำหมื่นกลับไป หาบัวตองนะครับแต่ตอนนี้เรารอให้ ทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาเก็บภาพสวยๆกับช้างก่อนนะครับ ช้างเราก็จะได้ไปนะครับ
แม่นบ่ล่ะเจ้าบ่าว แม่นเจ้าสาวเจ้าบ่ ถามซื้อเบิ่งแม่น
นะครับ
หลังจาก
ตอนนี้ทางเจ้าบ่าวก็ทำพิธีนะครับ
พ่อแม่พี่น้องมอบคานางว่างคาถาแล้วก็ที่ทำพิธี
ทำพิธี ส่วนคำหมื่นของเราก็ยืนรอด้านนอกนะครับ
บายศรีสู่ขวัญ ให้คู่บ่าวสาว
เดินทางมาถึงแล้วก็เรียนเชิญที่โต๊ะอาหารเลยนะครับเรียนเชิญที่โต๊ะอาหารเลย
โอ้นะครับเสร็จแล้วก็มีกล้วยนะครับผมได้กินกล้วย ลูกใหญ่ลูกโตเลยนะครับ มาถึงแล้วก็มีของหวานๆรอรับนะครับ
นะครับในช่วงเวลานี้ขอเตรียมสถานที่ให้พร้อมนะครับ เรียนเชิญ
นะครับเสร็จแล้วนะครับผมพิธีของเรานะครับผมเสร็จ หน้าที่ของเราเสร็จหน้าที่ของกามเทพของเราแล้วนะครับ ด้านในก็ทำพิธี มงคลนะครับ วันนี้นะครับผมคำหมื่นของเราก็ได้เป็นกามเทพ ส่งความรักนะครับผมส่งความรัก ส่งความรักแล้วก็ ส่งความสุขให้กับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับผม วันนี้คำหมื่นก็ได้มาอยู่ที่บ้านหนองควายตำบลทุ่งหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัด หนองคายนะครับ นี่มาแล้วนะครับผม ตอนนี้ออกงานเชือกเดียวนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมคลิปนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพังคำหมื่นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พังคำหมื่นของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ